สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะพบปะกันช่วง มื้อนี้ตอนนี้จักโมงแล้วพุ่นนี่กะห้าโมงแลงค่ะ อีกหนึ่งนาทีสิหกโมงแล้วค่ะ พ้อกันตอนค่ำๆค่ะมื้อนี้ไปวัดป่าพึ่งมาเนาะค่ะ ลงคลิปกับพึ่งแล้วค่ะ ไปเฮาไปเฮ็ดพิธีสวดเนาะ สวดอีหยังล่ะฮะสิเอิ้นว่าสวดหยังล่ะ
สวดเสริมพิธีเออสวดเสริมวัตถุมงคล
ค่ะ เสริมดุค่ะ แล้วก็เปิดดวงเนาะค่ะสวดเปิดดวงผู้ที่แม่ๆเนาะค่ะ อ่าเซาวัตถุมงคลมาเนาะค่ะ ก็ได้จดชื่อเข้าไปเปิดดวงให้มื้อนี้ค่ะ แล้วก็บ่ว่าสิบ่สั่งหรือว่าผู้ใดที่ฝากแต่งขันเนาะค่ะ ก็เอาไปสวดให้เรียบร้อยเนาะค่ะ ลงคลิปแล้วเมื่อกี้นี่ค่ะสองคลิปนะคะกับมาพบมาผ่อนกับเสี่ยใหญ่สิบล้านนะคะเสี่ยใหญ่ใจถึงนะคะ ก่อนที่เขาจะอาจะเข้าไปเว้าของเสี่ยใหญ่ใจถึงนะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางทางทีมงานบุญพารวยทุกช่องเลยเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นช่องน้อยช่องใหญ่เนาะค่ะ ทีมงานบุญพารวยมีมากกว่าห้าหกเจ็ดช่องเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะซอยเนาะค่ะซอยผลักดันช่องน้อยๆน้ำแน่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ เบิ่ง เบิ่งทุกช่องอะไรไปเนาะ ในส่วนมื้อนี้เนาะค่ะ เครื่องร่างอ่ามื้อนี้ที่เราไปสวดนะคะ ที่อยู่วัดป่าเนาะก็สิมีอย่างแน่ล่ะมีน้องแมวเนาะ
ค่ะ
มีน้องแมว มีรักยม มีกำไล มีเบี้ยแก้นะคะ
สาลิกาค่ะ
สาลิกามีนวดสาลิกา
จะ มีหนวด
มีนวดนางกวัก แล้วก็จะมีนวด บัวบางใบนะคะบางใบคือนวดสายล่างนะคะกันเว้าสายล่างแม่แม่ เอฟ ซี คงสิเข้าใจนะคะเนาะ มีทุกอย่างค่ะ สามารถติดต่อมา ทางช่องได้ แต่ละช่องค่ะ เนาะค่ะ เอา เท่ากับว่าต้องว่าหลายใหญ่ห้างเนาะค่ะ อ่านี่เสียใหญ่สิบล้านให้ต้องหวดตั้งแต่มืออ่าใจบุญในเบิ้งแล้วเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นให้มือที่จริงเพิ่นให้มือตองหวดเนาะค่ะแต่ว่าเฮาได้มาเว้าประมาณ หวยออกนี่ก่อน ก็เออหวยออกได้จักมือแล้วจะมาประมาณสามสี่มือเนาะ
ค่ะก็ลงเลขวิ่งไปเนาะ
ค่ะ เสียใหญ่ก็ฟันมาที่เนาะค่ะสี่กับเก้าเนาะค่ะบนงวดนี้ดีจะอ่านงวดนี้เสียใหญ่ใจดีนะคะเอาให้มาลางพร้อมค่ะ ห้ากับเก้านะคะท่านผู้ชมสังเกตเบิ้งให้ดีนะคะเลขงวดใดที่ให้ลางมากนี่ค่ะบางเทือกออกจับคู่กันก็จะงวดที่ เก้าสองนะคะเสียใหญ่ปะไหนที่ว่าให้หนึ่งกับแปดบนแต่ว่าลางเจบุญมาเห็นเก้ากับสองมาแต่มึงดูทั้งที่เก้ากับสองตัวบักง่ายหนึ่งนะคะต่อเบียหนึ่งกับแปดตัวน้อยๆค่ะไปเห็นตัวน้อยๆตัวใหญ่บ่เห็นก็ออกจับคู่กันค่ะสามารถจับคู่ได้นะคะเลขเสียใหญ่นี่ค่ะ
ตัวบอกใหญ่
มือนี่ อ่าก็เอาใจ เอฟ ซี แน่นะคะเสียใหญ่ฟันให้แล้วค่ะที่จริงฟันแต่หมู่บ้านนี่แล้วนะคะแต่เฮาค่ายากหลายอันหลายอย่างเนาะ
ค่ะ
เพิ่งยากน้ำอ่านี่ล่ะอ๋อวัดป่านี่ล่ะ จักอีหยังแน่ต่ออีหยังแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม วันนี้ฟันแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเอาอีกจักหน่อยก่อนจังสิโซ่เล่นโตจักหน่อยก่อน ค่ะ
ฟันบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวบอกค่ะ
ค่ะงวดนี้ฟันบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว แต่เสี่ยใหญ่บอกว่างวดนี้น่ะ สั่งก๋วยเตี๋ยวกินล่อหรือว่าสั่งอ่า สั่งกาแฟกินล่อได้เลยได้งวดนี้แต่ว่าอ่าของเสี่ยใหญ่สิบล้านนี่เนาะค่ะให้ถูกมาแล้วสิบเอ็ดงวดติดๆเนาะค่ะเพิ่งพลาดงวดเมื่อกี้ถ้าบอกว่าเมื่อกี้บ่ถือว่าพลาดเด้ค่ะเดี๋ยวมันมีไลน์อ่ามีไลน์ให้เบิ่งเนาะค่ะเสี่ยใหญ่เพิ่นบอกว่าให้ ให้อันนี้ไหม ให้ล่างสามเนาะค่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะสิว่ามูมี่
โอ้เพิ่นเพิ่นบอกลางแล้วพอมันบ่งวดเมื่อกี้
เด้อ ค่ะแต่ว่าใจบุญว่าเสียเฮาบ่ต้องเอาล่างดอกเถียงอันนี้ลื่นคู่เพิ่นด
อืม ใจบุญใจบุญี
ดีค่ะ
ใจบุญสอบเทียง
ค่ะชอบเสีย ต้องใส่ได้ของบุญมารวยมาเยอะ เนาะ นี่ค่ะ งวดที่แล้วนี่เนาะเพิ่นจับคู่ให้พร้อมเด้แต่หนูก็ยังบ่กล้าเอาให้จับคู่เบิ่งดอกนี่ วิ่งล่างให้สามกับแปดวิ่งบนให้ห้ากับหกบนไม่เข้าแต่ว่าเข้าล่างเด้แต่ว่าหางว่าอะไรเอามาเบิ่งที่จริงน่ะ ล่างมันก็อยากให้ดอกในเมื่อมันการันตีห้ากับหกนะคะผู้ใดก็ติบเอาเอามานี่ย่านแม่เขวนะคะเขไปทางอื่นย่านแบบว่าลงทุนหลายทางจังสิเอาแบบเน้นๆแข็งๆไปโลดเนาะ งวดนี้ก็มาแล้วตามที่ให้เบิ่งนี่แหละค่ะเดี๋ยว นี่ละตามที่หนูเขียนนี่ละ นี่เอาโชว์เลยเนาะ
ค่ะ
นี่ มาแล้วบนกับล่าง นี่ แต่ว่าตัวร่องก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมแต่ว่านี่คือโตฟันซื่อๆแต่ว่าเสี่ยใหญ่บอกว่ามั่นใจค่ะอีหลีตั้งแต่เฮ็ดคำนวณเลขมาบ่เคยมั่นใจคักปานนี้เนาะค่ะ ในส่วนผู้ใดขอเขากลุ่มเสี่ยใหญ่เนาะค่ะ ก็โทรติดต่อมาทางแอดมินแต่ละช่องใดคือกันค่ะผู้ใดอยากได้ก่อนเนาะค่ะต่อไปเสี่ยใหญ่บอกว่ามีทุกคนว่าอุ้ยกอบ เป็นหยังคือกอบจังสิเสี่ยใหญ่เพิ่นก็เสียใจอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมที่จริงเลขเสี่ยใหญ่นะคะ ที่ให้ตั้งแต่ตองวดตลอดเลยแต่ว่าห่างแอดมินเนี่ยบ่มีเวลาที่จะเอามาเว้าเนาะ
ต่องวด ค่ะ
หาลังเที่ยกะ การที่ลูกก็กวนแน่ต้องมีคนเอาลูกให้นำแน่เนาะยากหลายอันหลายอย่างไหมคะท่านผู้ชมมันก็ทั้งหลายสำนักแน่เนาะค่ะนี่ละเอาแคปหน้าจอไว้ค่ะโค้งสุดท้ายเสี่ยใหญ่สิบล้านหรือว่าเสี่ยใหญ่พันล้านนะคะเสี่ยใหญ่ใจถึงที่ท่านผู้ชมตั้งเนาะตั้งให้เสี่ยใหญ่เนาะค่ะบนฟันที่เก้าค่ะล่างฟันที่ห้านะคะผู้ใดฝันดีหรือว่ามีเลขใส่ก็สามารถเอามาจับคู่ได้นะคะจับคู่ใส่กันได้งวดนี้ใจบุญมากหลายเนาะค่ะมักทั้งเก่าทั้งหาค่ะเมื่อคืนฝันฝันดีอีหลีฝันว่าได้ขี่รถตู้คันที่คันเก่าที่ขายไปแล้วน่ะ ฝัน แล้วก็เสี่ยใหญ่มาฟันเก่ามื้อนั้นใจบุญเสียงเลขเก้าสี่เนาะค่ะฝันว่าถือยิ่งเขาบาลัยนี่สองนัด ค่ะคือมันจะถือเลขเก้าสี่ว่าของกลางตัวเองค่ะเพราะว่าเสี่ยใหญ่ให้เก้าเนาะ
ค่ะ
วันนี้ล่างนี่ ล่างเลขลาพ่อหายอย่างห้าเจ็ดกับห้าหนึ่งเนาะ เออห้าเจ็ดกับห้าแปดแต่ว่าเลขใจบุญมากที่ว่าถือยิ่งแล้วมีผู้เฒ่านะคะ มีผู้เฒ่าโซ่ตัวเลขให้เบิ้งมื้อนั้นเดี๋ยวจะให้เบิ้งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวของเสี่ยใหญ่จะให้เบิ้งอีกอยู่ นี่ บ่บ่เกี่ยวกับตัวนี้ค่ะ บ่เกี่ยวกับห้าศูนย์เด้ นี่มีสี่ตัวมีสี่หางนี่ค่ะ อันนี้สี่ห้าศูนย์เป็นเลขเจ้าของมักดอก นี่มีสี่หางนี่เนาะค่ะที่เพิ่นให้เพิ่นเดให้ได้หลังจากที่ถือยิ่งแล้วแล่นไปลบ้
เลขของใจ โอ
ไปลบอยู่ข้างหลังผู้เฒ่าว่าซอยหนูแนนซอยหนูแนนผู้ชายคนนี้อ่าล่ำนำไล่ยิ่งหนูว่าซั่นค่ะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
เพิ่นก็ให้ที่ ห้าหนึ่งแล้วค่ะเจ็ดห้าแล้วก็แปดห้าแล้วก็เก้าสี่ค่ะเดให้สี่โตค่ะล่องเบิงเนาะค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ล่องพิจารณาเบิงเนาะค่ะภายในคืนเดียวเสียงเลขสี่เก้าฟันมาถึงยิ่งแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แลนมาแลนมาหลบอยู่ข้างหลังผู้เฒ่า
มาลีอยู่หลังเหรอค่ะ
ค่ะแล้วเพิ่นก็เดเลขสี่หางนี่ให้เลขห้าศูนย์นี่เป็นเลขเจ้าของมักแต่ได้ค่ะจะนำอาจจะตามทุกงวดค่ะบ่เคยถิ่มจักเทียถ้าออกห้าศูนย์คือใจบุญได้ตลอดค่ะ นอกจากจะออกไปแล้วจะถิ่มช่วงจังหวะสองวันแล้วก็กลับเอาอีกคือเก่าค่ะจักเป็นหยังกับเลขห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชม เอา อันนี้ในส่วนของหนูฝันเนาะ เอาเบิ่งเสียงไงอีก
น้องขอเบิ่งเสือใหญ่อีกแน่
เสียงไงอีกรอบเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
นี่
มื้อนี้ก็สิจับได้ตามจับได้อยู่เพราะว่าไอ้มื้อนี้ก็พอได้ออกเนาะอีกมามาไหนหือมื้อมื้ออื่นอีกมื้อนึงอยู่เนาะเออมื้ออื่นอีก
ค่ะยัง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 ท่านเนี่ยอ่ะ
ค่ะยังทันอยู่ยังทันอยู่
ยังหาจับลอตเตอรี่ได้เนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
ถ้าผู้ใดมีหลักแม่แม่บางคนมาเป็นขอหลักก็ได้
ค่ะ
ขอตัวหนึ่งแต่ว่าหามีตัวประกบนะคะแต่ว่าผู้แม่แม่บางคนนี่สิบเอ็ดงวดติดแล้วว่าตั้งแต่เลขเซียใหญ่ปล่อยเลขวิ่งมานี่เราถือทุกงวดไหมค่ะ
ค่ะ
เราจะเอาเลขตัวนี้ละมาเป็นหลักเนาะค่ะห้างเรียกก็จะวิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าจะ
ส่วนมากจะถือใจสายวิ่งสายแลนเนาะ
ค่ะแมนสายแวนค่ะ
เขามาสิบเอ็ดหมวดติดอุ้ย
สิบเอ็ดงวดติดๆค่ะผู้ใดที่ได้เบิ้งคลิปจะรู้ดีเนาะค่ะ
โหดโหดค่ะ ค่ะ
แล้วไม่ได้ก๊อปเนาะค่ะถ้าอยากได้ก้อนมูนะคะก็คือ add ไลน์นะคะ
ค่ะแอดไลน์
สามารถ add ไลน์แต่ละช่องได้เนาะค่ะเพราะว่าเตียใหญ่เพิ่นจะบอกว่าให้ปล่อยทางไลน์กลุ่มก่อนเลยเด้อใจบุญว่าซั่น
ได้ก่อนหมู่เลยเนาะ
ให้ YouTube จังปล่อยที่หลังเพราะว่า ผู้ใดจะว่าก๊อปก็ตามคือให้ เอฟ ซี เฮาในไลน์นี่ก่อน
ค่ะ
นะคะสามารถติดต่อได้ทาง add ไลน์นะคะ หรือว่าจะเป็นเลขรับสายไมค์ของใจบุญเนาะค่ะที่โซ่ไปแล้วนะคะที่ให้เจ็ดห้ากับแปดห้าเนาะค่ะเปิดตัวงวดแรกก็ถือว่างวดแรกค่ะงวดนั้นให้หาสองถือค่ะงวดที่ให้เจ็ดสามถือว่าหลุดเกือบทุกสำนักนะคะเขาแต่อาจารย์วัดป่าเนาะค่ะเนาะแตกบนแตกล่างค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมนี่ละ เอาแต่ว่ามื้อนี้โอ้ไปตามเลขอัน เลขนางออกวัดป่าคงสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
หนูก็บ่ได้เข้าไปฟังคลิปเด้ค่ะเพิ่นว่าจั่งไหนเนี่ยค่ะตอนนี้เพิ่นมั่นใจข้างวันเมื่อกี้นี่บ่
มั่นใจคือเก่าเพราะว่า
มั่นใจว่าจะแตกบนแตกล่างคือเก่าบ่ค่ะ
แม่นค่ะเขาเจ้ามาห้องบอกสามรอบแล้วว่า
โอ้ยมันบ่คนที่ลุกเนาะเพิ่นว่าลุกขึ้นมา
ค่ะ
ทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำแล้วกลางคืนเนาะกลับเข้ามานอนอีกกันบ่
ค่ะ แม่นค่ะเขาเจ้าก็มาห้องบอกอีกว่าสั่น
ห้องบอกตัวได้เหรอฮะว่ามันเขียนอยู่ดิ
อีหยังนอ
แปดเจ็ดศูนย์บ่มันบ่แม่นศูนย์แปดเจ็ดบ่
แม่น เอาชุดเป็ดเจนเจ้าเขียนผิด
เอออันนี้นี่แปดศูนย์เจ็ด
เออ
เออมาห้องบอกแปดศูนย์เจ็ดค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าวงเน้นให้ที่สองหางเอ้าตรงใจเลยตัวนี้
แปดศูนย์เจ็ด เออถือใจ
เอาช่วยเบิ่งน้ำกันโลด ตรงใจหาศูนย์กับหาหนึ่งเลยตัวนี้
อันนี้ชุดแปดอรหันต์นะคะ
อันนี้ของอาจารย์วัดป่าเนาะค่ะ
ค่ะชุดแปดอรหันต์เพิ่นจะเน้นอยู่ที่หนึ่งหาค่ะอันนี้คือเลขเก้าหากับศูนย์หานี่คือแถม
ค่ะแถม
แล้วก็มาเน้นที่ศูนย์ห้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อนั้นกับฝันว่าคนมาห้องบอก
แม่นค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็คนมาห้องบอกสามโตค่ะเขาบอก
ห้องบอกก็ตัวเก่าว่าสั่นเพิ่นว่า
เนาะ
มันออกแล้วเด้อมันออกแท้ๆละตัวนี้ว่าสั่นห้องบอก
เอา เอ้ยมั่นใจข้างเนาะ
มั่นใจเลยงวดนี่สามเทื่อพุ่นแม่
ว่าแม่นเรา มั่นใจตั้งมั่นใจก็หัวมึงบางหนึ่งนี่อีกเด้กลัว
แม่นค่ะแม่น
ค่ะ นี่เอาเอาอีกรอบนึงเนาะค่ะ
ค่ะ
บางหนึ่งโชว์เลขวัดป่าโชว์เลขเจ้าของพร้อมเอาเสียงใหญ่ค่ะมื้อนี้เขาบอกคลิปเสียงใหญ่
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมาเอื้อนใจบุญที่บอกความฝันสู่ฟังค่ะท่านผู้ชมเอาโค้งสุดท้ายเดี๋ยวให้มาแรงให้ฝันอีกก่อนให้เตียงฝันก่อนทายำที่ตัวเก่าแต่ว่าที่ฝันมาม่าเนี่ยก็คือมิตรเลขตัวเก่าทั้งนั้นค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เราจะรวยไปด้วยกันเราจะรวยอย่างเดียวรวยต่อเนื่องนะคะรวยยกช่องค่ะท่านผู้ชมอ้าวแคปหน้าจอไว้ค่ะไม่ยังทำยัง ไม่ยังติดตามน้องอีกว่าเนาะค่ะซอเบียร์คลองพารวย
ไม่มีค่ะ
เวลาก็สมควรแล้วค่ะตัวเลข
เวลากับสมควรแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ได้แล้วค่ะ
ค่ะอ่ะแคปหน้าจอ
กสิฟ้าไปหาจับทันแล้ววันนี้
เนาะเอาไปเสี่ยงความเด้
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ดีว่าดีนี่เอามาใส่กันค่ะ
เออวันนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
อาจจะกอดข้อกันมากก็ได้นะคะเนาะ
เก้าห้าเก้าสี่แล้วเอาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ว่ามีหยังเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ตัวเลขก็ได้แล้วเอียงก็ได้แล้วคือคือบอกไปแล้วค่ะแต่ว่าใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มของเสี่ยใหญ่นะคะแอดไลน์มาได้ คือสามารถโทรสอบถามแต่ละช่องของทางแอดมินได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะ
ค่ะ
ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะถูกหวยเลยเบอร์เนาะค่ะในอ่าหวยวันที่หนึ่งเมษายนเนาะค่ะได้เงินกิน อ่าสงกรานต์เนาะค่ะบางคนเพิ่นก็บ่มีเงิน
สงกรานต์
เงินค่ารถขึ้นมาเด้ค่ะตะลิโตนี่ตนบางคนไปถึงงานไปเฮ็ดงานก็ถือโกงเลยค่ะเฮ็ดงานก่อสร้างนี่โอ้ตะลิโตนลำบากบางคนก็โทรมาบอกสู่ว่าฟังของให้เนาะเอ้า
ค่ะ
ค่ะ
คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้แล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ